นะคะบริษัท
มีเนาะมีใส่
อ่าที่นนทบุรีจ้า
โอ้เปล่าไว้
พี่มาลีสบายดีนะคะ
นะคะไม่พูด
พี่มาลีสบายดีนะคะ ทานข้าวเช้าหรือยังเนาะ
ช่องปังมากแสนกว่าแล้วพี่มาลี
ยินดีกับพี่มาลีด้วยนะคะพี่มาลีแบบว่าช่องแบบว่าสุดยอดเลยนะคะ
สวัสดีครับพี่มาลี
พอมีบ้างแล้วแหละ
สวัสดีพี่มาลีสวัสดีพี่นาฏด้วยครูบาอาจารย์
จะมีมา ประเด็นที่ใส่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับลินสาวบ้านนานะคะ
มีเสียงเขาใส่
ตอนนี้กำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่นะคะเนาะเดินทางไป
อ๋อยังไม่ได้โพสต์ยัง เดี๋ยว
ประชุมที่บริษัท
อะไรเป็นคน
นะคะแอมโกวิสโกเนชเวิร์ดนะคะ
นอน คนคน นะ
สบายดีจ้าฝนตกไหมพี่
ต่อไอ้ที่แบบโพสต์ ในแคปคัทน่ะ
ดูบรรยากาศสิ ฝนตกไหมคะ
ได้หว่านเขาหรือยังคะนา
พี่มาลีได้ทำทำนาทำไร่อะไรไหมจ๊ะ
โอ้จะทำไปลอยเลย
อย่าง
เห็นช่องพี่มาลีโอสุดยอดเลยนะคะเนาะ
ชื่นชมชื่นชมทุกคน
รายได้เดือนเดือนหนึ่งคงไม่ต่ำกว่าเดือนละหมื่นใช่ไหมคะพี่
อยู่ไม่น่าเหมือน
โอ้ไม่ได้ทำจ้า
เสียวแก
เออ
โอ้พี่เขาไปถ่ายแต่ก่อนเขาไปถ่าย อ่าตัวหอยถ่ายนกถ่ายอะไรเต็มอยู่หลังบ้านแก
ได้ได้ได้ เอ๊ะใครขายอ๋อไม่พี่มารีไม่ได้ขายนี่มันนึกว่าขายมา
กำลังเข้าไปในช่อง
ไม่ใช่
เอาเอา
พี่พิมพ์ก็ไล่พร้อมเลยไล่ทีเดียวห้าช่องเลย คุยคนเดียวก็พอต้องก็ตั้ง
เดินทางไปด้วยกันนะจ๊ะ
ว่าเสียงมันจะตีกันจ้ะ
ตั้ง บ่แล้วบ่ต้องไปพูดแล้วพูดคนเดียวก็พอ
จ้ะ
อ๋อ
เปิดห้าเครื่องเลย
ยินดีด้วยพี่ น้องลินยังไม่ได้เลยพี่
ตีกันหุ่นอุ้ยปุ้ย
น้องลิน
ถ้าว่าตลาดนัดกัน
ทุกเดือนอะไรยังไม่ได้เลย <laughs> ยังไม่ได้เลย
ถ้าว่าตลาดนัดกันไหน ไปเป็นตลาด
ยังไม่ครบเลยพี่ ยังไงก็สู้สู้ต่อไปนะคลิป ทำหาแนวทางไป
ตีกัน
ไปจ่ายค่าเน็ตก็บาทนึงนะมัน
เจ็ดบาท
ฉันพูดจริงๆเดือนหนึ่งพวกเราบอกเราไม่ได้จ่ายไม่ได้พูด
นะ
ไอ เอ เอส ไม่ได้จ่าย จ่าย
ดีกว่าเราเล่นเน็ตเฉยๆเนาะพี่เนาะ อ๋อทำแบบพี่สิใช่ไหม น้องลินไม่รู้จะไปเอารูปภาพตรงไหนพี่เห็นพี่ทำแล้วก็
มือถือก็ผ่อนเดือนละเจ็ดร้อย สี่สิบหกบาท
เอออนุโมทนาสาธุทุกภาพทุกอะไรที่เห็นเวลาเราปัดไปเห็นเนาะ
แรงไหม แรง
ตอนนี้ไม่ค่อยแพงเราก็จ่ายช้า จ่ายช้า
จ้าพี่
ยอดสองพันเจ็ดร้อย
ไม่ห่วงวิชาขอบคุณมากค่ะพี่ยังไงเดี๋ยวน้องทักหลังบ้านก็ได้เนาะเรามีหลังบ้านกันไหมพี่
หลังบ้าน
น้ำไปทางไหนหมดแล้วบัดทีนี้
น้ำไปไหนมืดพี่กุ๊ก
ต้องเติมน้ำเดี๋ยวไปเติมน้ำแล้วก็
อ๋อ
เติมน้ำมันแล้วก็เติมยางด้วย
แล้วมันมีน้ำอยู่ในรถ
ในน้ำข้างหน้ารถมุดแล้วเนี่ยไม่ได้เติมเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอปั๊มหนาเลยเด้อพี่จะได้เช็คยางให้เรียบร้อยจ้ะเติมน้ำมันไปที่หลัง
อ๋อ
อืมอ๋อ
น้ำมัน หนาตรงนั้นน่ะน้ำมันมันหมด
ลองทักมาเลยจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวทักไปพี่
พี่ทักมาก่อนเลยเดี๋ยวจะหาไม่เจอ
พี่มี message น้องไหมเพราะว่า ตอนนั้นรู้สึกว่าน้องจะเปลี่ยน
อยู่มาอยู่
เปลี่ยนสีฟ้าใหม่เพราะว่า
เออ
มันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้อันเก่า
อันอันช่องเก่าเปิดสร้างรายได้ไม่ได้น้องก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่
บอกไม่มีใครได้ใส่เสื้อบริษัทเลย
ไม่เอาไม่ใส่
อยู่ในกระเป๋า
หนูก็ใส่เมื่อ
ของผมไม่เอา
เอามาอยู่
วานกันแล้วก็เลยไม่ได้ซักก็เลย
เอามาอยู่
น่าจะใส่รวมตัวไปถ่ายรูป
เอามาเถอะ
เดี๋ยวแล้วต้องไปเอา
เดี๋ยวไปที่บริษัทเขาก็มีหรอกเสือ
เราเสียเขียวใส่กัน
ค่ะ อืม
เสียเขียวงามหนา
บรรยากาศดีดีพี่ แต่บางพื้นที่ฝนตกหนักมากเลยนะเห็นก็บอกเนาะ บางคนเห็นไหมที่ว่าแถวไหนนะแถวภาคใต้เหรอใช่ไหมคะ แถวภาคใต้แถวอันเนี้ย
ดีใจได้เห็นอ่าคนที่เคยไล่นำกันตั้งแต่มีผู้ติดตามไม่กี่คนทุกวันนี้เขาได้เป็นแสนแล้วโอ้ดีใจ ของพี่นาฏก็หลายหมื่นแล้ว ของพี่นาฏก็ไม่นานเดี๋ยวก็ขึ้นหลักแสนแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่มาลีขอบคุณมากค่ะ
เห็นแต่ละคนทำได้เราดีใจ